ครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ปากนะครับปากน้ำแล้วก็ข้างหลังเป็นป่าชายเลนนะครับอันนี้เป็นป่าอะไรครับต้นอะไร อ่าป่าแสมนะครับ แล้วตรงนู้นนะฮะก็ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู นะฮะ มีคนกำลังไถอะไรสักอย่างอยู่นะครับเขากำลังเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็บนบนกระดานนะครับถ้าเกิดใครเคยเห็น สโนว์บอร์ดเมืองนอกนะครับ นะฮะคล้ายๆกันแต่เป็นสโนว์บอร์ดขนาดใหญ่กว่านะฮะ ก็หลักการก็คือว่า เป็นไม้กระดานเนี่ยจะเฉลี่ยน้ำหนักนะครับทำให้เราไม่จมลงในโคลนนะครับ นะฮะ แล้วเขาก็จะไถไปแล้วก็จะมีถังอยู่หรือว่ามีตาข่ายนะครับแล้วก็จะ เก็บเอาหอยแครงนะครับที่อยู่ในโคลนนะครับตามธรรมชาตินะครับ เอาขึ้นมานะครับจะทำได้ตอนน้ำลงเท่านั้นนะฮะ นี่ครับก็เป็นวิธีหาหอยแครงนะครับใครทานหอยแครงมาเยอะแล้วเนี่ย อาจจะไม่เคยเห็นว่า เขาทำกันยังไงนะครับหายังไงนี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านสามัคคีนะครับตำบลอะไรครับ บางขุนไทรนะครับอำเภอบ้านบ้านแหลมนะครับ หลายคนผ่านไปเที่ยวชะอำหัวหินนะครับแต่ว่าที่อำเภอบ้านแหลมเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจนะครับหลายอย่างนะครับ ทั้งบรรยากาศการหาหอยแครงนะครับในพื้นที่อย่างนี้นะครับเรื่องแหล่งผลิตเกลือซึ่งที่นี่นี่ผลิตเกลือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆมากมายนะครับนี่ครับ ทั้งสองคนนี้เขากำลังหาหอยแครงอยู่นะครับวิธีหาหอยแครงหอยแครงเนี่ยไม่ได้โตกับน้ำใสหอยแครงโตกับ ทะเลโคลนนะครับอย่างที่เห็นนะฮะบาง บางอันเราจะเคยกินหอยแครงนะครับแล้วก็เอ๊ะเปิดขึ้นมาแล้วมันทำไมมีแต่โคลนเนี่ยครับมาจากนี้ครับ แล้วเขาหาหอยแครงกันแบบนี้นะฮะ เขาก็ใช้ไม้กระดาน อย่างที่ผมบอกนะครับเรามองกลับมาบนเรือผมก็มีไม้กระดานอยู่ นี่ครับแต่ลักษณะคล้ายสโนว์บอร์ดนะครับขนาดใหญ่ เนี่ยฮะ แล้ว แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นถังเก็บนะครับนะฮะ เวลาเก็บก็จะเอาถังไปวางบนไม้กระดานแล้วก็ สไลด์ไปนะครับ นี่ครับก็นั่งไปอยู่แล้วก็มีหลายลำที่เขารอเพื่อน้ำลงและเพื่อจะได้หาหอย นะฮะก็บรรยากาศจาก อำเภอบ้านแหลมนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับอย่าลืมสมัครสมาชิกกันครับผม